เดี๋ยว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 ที่บ้านไม่พูดภาษาใต้กันเลย
ไม่ค่อยได้พูดครับ
แต่เป็นสำเนียงทองแดงแบบนี้
ครับผม
พอต่อต่อครับต่อต่อ
ก็รู้สึกดีใจมากๆครับผม ได้มาร้องเพลงที่
เดี๋ยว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 น้องน้องบ้าน้องบ้า
หาดใหญ่ เจ้าหาดใหญ่ใหญ่ทั้งหมดเลยครับ
โอ้โหน้องเดี๋ยวเดี๋ยวน้องบ้าน้องบ้าน้องบ้าบอกว่าแลกแลกไม่ได้
ได้ไม่ได้ครับ
แลกทองแดง
ทองแดงครับ
แลกแลกแลกทีนี้แลกภาษาอะไร
อ๋อเป็นคนเหนือครับเมื่อกี้
อ๋อเป็นคนเนี้ย เอ้าอ่ะต่อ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 อ่ะอ่ะอ่ะ
ก็ขอบคุณมากนะครับน้องๆครับโอกาสหน้านะครับถ้ามีโอกาสเรามาร้องเพลงก็มาเชียร์กันไหมนะฮะอ่า เอาก็เชียร์ให้คนตายสิ
โอ้โห ซิงเกิลต่อไปของเตชินจะร้องเพลงนี้เพราะ
ลอยไม่ลอยคนรักสิ้นคนตายพัดสิ้นหากินข้ามคลอง
เฮ้ย
ยังวัน
เออเฮ้ย
กัน ยาขนมบอกพี่บอกว่ารักน้องจริงจริง
เออคือผมฟังไม่ออกฟังไม่ออกฟังไม่ออกความหมายดีมาก
อะอะไรนะ สวัสดีมาก
บอกว่าเออต้นไม้แถวบ้านเมืองเราเนี่ยสวยงาม
ว่า ครับ
ในเพลงเนี้ย
เออ
ชอบก็ให้แม่มาขออย่าร้อยนั่นนานเลย น้องที่ชอบแก้มแดงพี่อย่าแกล้งให้น้องคอยนะ ไอ้ยาไอ้ยา เห็นไหมเด็กเด็กอาจารย์อยู่อย่าไล่ดีห้วยแบบนั้น
เออ
เออไม่ธรรมดานี่
ธรรมดาไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาผมประทับใจเลย
อ่าโอเค เอาหยุดเรื่องภาษาใต้แล้วมาเข้าเรื่องงานดีกว่า